เดิมๆนะคะ
ค่ะ
หรือว่าใช้อะไรก็แล้วแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าแบบเดิมๆอยากให้คุณตวงเนี่ยพูดถึงสิ่งนี้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ในการที่จะเปลี่ยนทัศนคติ แล้วก็มุมมองคือบางทีเนี่ยบางคนบอกอุ้ยมันแพง แต่ถ้ามองในแง่ของการใช้งานจริงๆ มันใช้งานได้นานและคุ้มค่า
มันคุ้มค่ามากมันคือคุ้มค่าอย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะเพราะว่าอย่างแรกเลยคือเราได้สุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
เราได้สุขภาพเนี่ยคือมันก็คุ้มอยู่แล้วแหละแค่สุขภาพอย่างเดียวเนี่ยเราไม่งั้นเราสะสมสารก่อมะเร็งถูกไหมคะเราเสียค่ารักษาเท่าไหร่
อืม ค่ะ ใช่
เราซื้ออันนี้คือเรา
ค่ะ
รักษาสุขภาพกันทั้งครอบครัวเลยนะคะแล้วต่อไปก็คือฟังก์ชันที่หลากหลายมันมันก็คุ้มอยู่แล้วเพราะเพราะว่าเราสามารถที่จะซื้อใบเดียวเนี่ยหุงข้าวก็ได้ทำเค้กก็ได้ทำเมนูต่างๆได้หมดเลยนะคะแล้วก็ประหยัดเวลานะคะสะอาดไม่เลอะเทอะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
นะคะ อยากจะให้ฝากดีกว่านะคะ
ค่ะ
เชิญชวนแฟนๆ ที่ยังที่ยังลังเลในการตัดสินใจ
ก็คือไม่ต้องตัดสินใจเลยค่ะเพื่อสุขภาพเราควรจะซื้อเลยตั้งแต่วันนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลักหลายๆท่านอาจจะยังมีข้อสงสัยอะไรเราจะมีครัวอยู่ที่ชั้นสามนะคะแล้วเราก็จะมีการสาธิต
ค่ะ
smart cooker เป็นรอบๆนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
อาจจะลองไปเช็คที่ตารางดูอีกทีนึงว่ามีอะไรบ้างเราก็จะมีการสาธิตทำข้าวมันไก่เนี่ยทำแบบได้ง่ายๆนะคะเค้กอะไรอย่างนี้มีอยู่แล้วค่ะก็เชิญทุกท่านไปที่ชั้นสามที่ครัวของ
ค่ะ
Buffalo ได้นะคะถ้ามีข้อสงสัยอะไร
ค่ะ แล้วทีนี้สงสัยเห็นแฟนๆบอกว่าจะมีเมนูออกมาไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าแหมเราซื้อหม้อ Buffalo ไปแล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะมึนตึ๊บในการคิดเมนูนะคะ มีไหมคะคุณตวงในอนาคต
อ่ามีค่ะตอนนี้เรากำลังจัดทำอยู่
ค่ะ นะคะ
ค่ะ
ทุกเมนู คุณตวงยืนยันอาหารเหนืออาหารไทย
ทำได้หมด
อีสานตะวันออกตะวันตกได้หมดเลย
ค่ะ จีนญี่ปุ่นอะไรก็ได้ค่ะทำซุปทำอะไรได้หมดเลยหูฉลามอะไรได้
โอ้โห ด้วยหม้อเพียงใบเดียวอุปกรณ์เพียงเท่านี้เอง
ค่ะใช่ แล้วก็ที่สำคัญคืออร่อยและได้คุณค่าทางอาหารอยู่ครบถ้วน
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราทำแบบปกติเนี่ยบางทีความร้อนเนี่ยเราไม่ได้ควบคุมถูกไหมคะบางทีเนี่ยอาหารบางอย่างพอโดนความร้อนไปนานๆเนี่ยคุณค่าทางอาหารมันหายหมด
อืม ค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวท่านแขกผู้มีเกียรติท่านไหนมีคำถามไหมคะ
ค่ะ
ในช่วงนี้นะคะในช่วงของ เอ๊ะ ยังงงๆยังไม่สงยังไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่กระจ่าง แล้วก็เพื่อที่จะเอาข้อมูลดีๆเหล่านี้ไปต่อยอดในการทำธุรกิจกับ You Can Do ของคุณได้ มีไหมคะ ค่ะ
ต่อได้เลยค่ะก็คือเอาหม้อในไปล้างแล้วก็ทำต่อได้เลย
อ๋อนะคะ ทำต่อได้เลย
ค่ะได้ทั้งวันค่ะ
คือพูดง่ายๆใช้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
นะคะ คือกินกันทั้งวันทั้งคืนยังได้เลย ค่ะ
เอาแบตเตอรี่มันจะมีอยู่แค่ตรง
แต่ยังไงคะ
อ่าก็นำนำตัวหม้อหุงข้าวค่ะกลับมาที่บริษัทให้เราเช็คดูว่าเสียเพราะอะไรนะคะ
อืม
ค่ะแล้วเราก็จะทำการซ่อมให้
ค่ะ ซึ่งทางบริษัทรับประกันอย่างที่บอกไปรับประกันตลอดการใช้งานนะคะ เนื่องจากว่าเป็นหม้อหุงข้าวที่เราต้องการอยากจะคืนกำไรนะคะ ให้กับผู้บริโภคจริงๆ แล้วก็ให้กับพวกเราในเครือข่ายความสุข You Can Do จริงๆทำกับข้าวหุงข้าวอย่างมีความสุข
ค่ะ
และรับประทานแล้วเราเองก็มีความสุขทั้งกายและใจไงเพราะเราได้กินอาหารที่มันดีไม่มีสารพิษปนเปื้อนอ่ะถูกปะคะ
ใช่ค่ะ คือมันคุ้มค่ามากๆากค่ะมันเป็นการมันเป็นอะไรที่คุ้มค่าแบบสมบูรณ์แบบมันคุ้มค่าทุกอย่างทุกด้านเลยจริง
เออ ค่ะแล้วอีกอย่างเวลาถอดออกมาเช็ดออกมาล้างเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากด้วยทุกคนสามารถทำได้นะคะ
ๆใช่ค่ะ ใช่เราเช็ดแค่รอบๆเนี่ยค่ะตรงนี้เอ่อแกะออกมาแล้วก็ทำความสะอาดได้
อืมนะคะมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ
ค่ะว่าไงคะคุณพี่
ค่ะแกะออกมาใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเดินไปข้างหลังนิดนึงขอโทษนะคะพี่ช่างภาพค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเราจะใช้เยอะๆปริมาณเยอะๆได้ไหมคะไม่ได้ทำ
คือเรา คือเราเปิดเราก็เช็ด
ไม่ไม่หนา
มันจะไม่เข้าไปมันจะซึม
อ๋อ อ๋อนะคะ
ค่ะมันจะมันจะกันไว้อะค่ะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวกูถามให้ ค่ะคุณตวงคะ
ค่ะ
เอ่อทานโทษนะคะมีคำถามจากข้างหลังเนี่ยถามมาบอกว่าถ้าเราอยากจะทำเค้กหนาๆคือก้อนที่มันใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเต็มหม้อค่ะ
เยอะกว่านี้ สามารถทำได้ไหมถูกปะคะอ่า
ทำได้ค่ะทำได้ค่ะอ่ามีสมาชิกยืนยันค่ะทำได้
สามารถทำได้ นะคะยืนยันเอางี้ทำเค้กใหญ่กว่าก้อนเมื่อกี้ประมาณสี่เท่าก็ได้
ก็คือเต็มหม้อ
ได้เต็มหม้อเต็มที่เลยเพราะว่าอย่างคุณพี่เจอมาแล้วกับข้าวหมกไก่
ค่ะ
นะคะใส่ข้าวเยอะจะลืมที่ไว้ไก่ <laughs> ค่ะค่ะ
ตอนที่ข้าวทำข้าวมันไก่ค่ะ
ค่ะ
ทำไงถึงจะแบบเรียงเม็ดสวยเหมือนที่ร้านอ่ะวันที่ไปทำอ่ะเม็ดไม่สวยค่ะ
ค่ะ มันอยู่ที่ข้าวที่เราใช้ด้วยหรือเปล่า
ข้าวที่เราใช้มันมันก็ไม่เหมือนมันเหมือนว่าของเขาเรียงไม่สวยเราต้องใช้แบบ
ค่ะ เรา
น้ำมันไก่หรือเปล่าคะยังไงคะ
ค่ะก็คืออันนี้อยู่ที่สูตรด้วยคือถ้าเกิดว่าเวลาเวลาทำอะค่ะอย่างอย่างที่ลงทำก็คือจะไปเอาข้าวสารเนี่ยคลุกกับน้ำมันไก่แล้วก็ใส่พวกเอ่อ
อืม อ๋อ ค่ะ
อะไรนะรากผักชีค่ะทุกอย่างผสมลงไปก่อนแล้วคือเราก็วะเราก็ใส่ลงไปหุงข้าวข้างล่างใช่ไหมคะแล้วไก่น้ำจากไก่เนี่ยเขาก็จะหยดลงผสมเพิ่มเข้าไปอีก
แล้วการใช้การใช้น้ำข้าวหอมมะลิกับข้าวตาแห้งอะไรเนี้ยใช้เหมือนกันไหมคะ
ก็จะหอม ค่ะ น้ำถ้าเป็นข้าวสารก็คือหนึ่งต่อหนึ่งถ้าเป็นข้าวอ่าข้าวกล้องก็คือหนึ่งต่อสอง
อืมคือเป็นข้าวข้าวหอมมะลิกับข้าวตาแห้งอะไรเนี่ยมันต้องใช้น้ำเท่ากันหรือเปล่าเพราะว่ามันมันดูจะเละอะข้าวหอมมะลิดูจะเละค่ะทั้งสองครั้งที่เราทำไม่ประทับใจมากเราอยากหาหาสูตรที่มันแบบว่าไม่น่าแตกกับลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอร่อยค่ะแต่ว่ามันมันเละมันไม่เป็นเม็ดอ่ะ
ข้าว ค่ะ ก็อาจจะต้องใส่น้ำน้อยกว่านั้น
ค่ะ
ค่ะ แล้วแต่ข้าวที่เราใช้ด้วยค่ะบางทีอาจจะต้องลองลองสักครั้งสองใช่ค่ะแล้วเราก็จะรู้สัดส่วนที่เราค่ะมันแล้วแต่ข้าวข้าวที่เราใช้
ค่ะ ใช่ลองหลายๆครั้งค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทำไมไม่สวย
ค่ะ
ทำไมไม่สวยเหมือนอย่างที่ร้านเขาขายแต่ทีนี้เราอยากได้ให้สุขภาพใช่ไหมเราก็ต้องใส่น้ำมันไก่เข้าไปเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะไปทำโชว์แบบนั้นให้สวยๆเราต้องเอาน้ำมันไก่เนี่ยเอาไปผัดกับข้าวแล้วมันถึงจะสวยเป็นเม็ดๆเหมือนที่เขาทำ
ใช่แต่คือเราอ่ะไม่อยากทำอย่างนั้นเพราะว่าคืออย่างอย่างมากสุดก็คือเราก็แค่คลุกกับข้าวสารแต่คือถ้าเกิดเราไปใส่เยอะๆอ่ะมันสวยจริงแต่คือเราอ่ะขายเครื่องครัวเพื่อสุขภาพเลยค่ะเราอยากทำเมนูเพื่อสุขภาพไม่มีผงชูรสไม่มีน้ำมันเยอะอย่างนี้มากกว่าค่ะเน้นที่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
บางคนอาจจะทำไมอย่างงุ้นอย่างนี้อ้าวไม่เห็นจะเป็นอย่างพวกเลยใช่ลองดูก่อน
ค่ะใช่ เราอาจ เรา ให้แบบใช่แล้วก็สูตรแล้วก็รสชาติต่างๆค่ะให้มั่นใจก่อนแล้วเราก็เอาไปทำ
ค่ะ คือบางทีมันอาจจะขึ้นอยู่กับตัวสูตรนะคะแต่
ใช่ค่ะมันก็อยู่ที่ตัวสูตรด้วยไงคะความอร่อย
ค่ะ นะคะแกงนี่เมนูนี้นะคะกำลังให้ชิมแกงเขียวหวานนะคะ อ่าแกงเขียวหวานอ่ะถามจะถามรสชาติอร่อยไหมคะเอาคุณพี่ยังไม่อะไรคะไหนทานละ
เนื้อไก่นุ่มมากเลยค่ะ
ค่ะ
เนื้อไก่นุ่มมากอ่ะเป็นไงคะ
อร่อยมากค่ะ
ค่ะนะคะคุณพี่นะคะ
อร่อยค่ะ
นี่นะคะเนื้อไก่นุ่ม
ค่ะ
ไม่ต้องเคี่ยวเลยเนาะ
ที่สำคัญคือง่ายมากคือเราไม่ได้คนเลยสักแค่ครั้งเดียว
ใช่ ก็ไม่ต้องคนเลยก็เห็นเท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 แล้วก็ปิดฝานะคะโอ้มันสะดวกตรงนี้แหละ
คือเราปิดแล้วเปิด ใช่ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวแบบแหมหลายคนบอกจะขอเอาสักสองหม้อเนี่ยคือจริงๆเวลาเราเนี่ยอยากจะมีสุขภาพที่ดีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งเนี่ยนะคะจากภายในสู่ภายนอกแล้วก็อยากจะให้คนที่เรารักได้กินอาหารที่มีประโยชน์เนาะ
ค่ะ
มันต้องเริ่มจากตรงนี้จริงๆอ่ะ
ต้องเริ่มจากเครื่องครัวสุขภาพดีเริ่มที่เครื่องครัวคือคนส่วนมากจะคิดว่าสุขภาพต้องเริ่มจากอาหารแต่อาหารเนี่ยกำเนิด
เออมันต้องเริ่มจากตรงเนี้ย ค่ะ ใช่